สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับกับวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่มีนบุรีนะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับวันนี้มีรถดีรถเด่นนะครับต้องบอกว่าสำหรับแฟนพันธุ์แท้ที่เป็นคอออฟโรดเนี่ยผมมองว่ารถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถที่อยู่ในใจแน่นอนเลยเพราะว่าต้องบอกว่ารถรุ่นนี้นะฮะทั้งคันใหญ่นะครับทั้งเครื่องแรงนะครับสมรรถนะสูงแล้วก็ราคาก็แรงด้วยนะต้องบอกงี้นะครับผมมองว่าเป็น King of offroad ไม่ผิดเลยนะครับกับสมญานามที่เขาได้มาเพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับไม่จะเป็นที่ญี่ปุ่นเองอเมริกาเองนะครับหรือที่สำคัญที่สุดที่เราเห็นคือที่ตะวันออกกลางนะครับล่าสุดที่เกิดระเบิดอยู่ที่เบลารุส ประเทศเลบานอนนะฮะรถรุ่นนี้นะฮะยังสภาพพูดง่ายว่ายัง มีสภาพหลายคันที่เป็นรถใหม่นะแล้วก็บอดี้โครงสร้างก็ยังดีทั้งที่โดนระเบิดแบบค่อนข้างจะ หนักหนามากนะครับสำหรับ Land Cruiser VX 200 คันนี้อยู่ข้างๆผมนะครับคันนี้แหละครับขออนุญาตนะแนะนำก่อนเลยคันนี้ต้องบอกว่า VX 200 คันนี้นะครับ หายากมากๆนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ DIESEL นี่คือรุ่นท็อปสุดเลยนะครับท็อปสุดเลยคันนี้ผลิตปี 2009 จดทะเบียนปี 2010 เป็นรถมือเดียวนะครับนำเข้าทั้งคันแบบ 32 นะต้องบอกว่าสมรรถนะของเขาเนี่ยนะ ผมมองว่าทุกอย่างออปชั่นนี่ผมมองว่าเยอะมากๆแต่ผมจะเอาแบบคร่าวๆพอที่จะ พูดให้เพื่อนๆได้ฟังก่อนต้องบอกว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1VD FTV คือเครื่องยนต์ V8 Diesel D4D นะมาดูกันเดี๋ยวจะพาเปิด ห้องเครื่องให้ดู ไฟหน้าต้องบอกเลยว่าใสปิ๊งมากเพราะเจ้าของเก่ารักษาดีมากกับไมล์แค่ 100,000 กิโลเองแสนหลักพันนี่แหละนะไฟหน้าใสปิ๊งเป็นรถซื้อสดมือเดียวนะครับรถคันนี้ซื้อใหม่ตอนนั้นนะราคาเปิดตัวในปี 2009 นะ 7,190,000 บาทนะคันนี้เพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุด ช่วงล่างที่ปรับสูงต่ำได้นะครับเป็น AHC นะครับเป็นไฮดรอลิกปรับสูงต่ำแล้วก็มีปรับแข็งนิ่มนะปรับลงเขามีออปชั่นครบอ่ะพูดง่ายๆอ่ะเดี๋ยวผมพาเปิดดูกัน ต้องบอกภายหน้านะไฟตัดหมอกไฟหน้าสวยใสปิ๊งเลยเพราะเจ้าของใช้น้อยเป็นรถที่ อาจจะบอกว่าไงเป็นรถประจำตำแหน่งก็ได้นะเพราะว่าเป็นรถคันใหญ่ผมได้ทดสอบขับแล้วถือว่าขับดีมากๆปกติผมใช้หลักๆคือ VX80 ในการท่องเที่ยวนะครับเรา VX 100 บ้างนี่200 DIESEL นี่คันแรกที่ได้นะแต่คันก่อนที่ขายไปเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะก็ขายไปให้เพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพนี่แหละนะครับ คันนี้ท็อปสุดกว่าจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เพื่อนๆมาดูก่อนแล้วกันนะครับต้องบอกว่าห้องเครื่องนะครับ อินเตอร์คูลเลอร์อยู่ใต้ฝากระโปรงนะช่องลมที่ทะลุจากใต้กระจังหน้าทะลุเข้ามาใน ใต้ฝากระโปรงมาในห้องเครื่องสติกเกอร์ ทุกอย่าง ตะเข็บ เม็ดอาร์คแม้แต่หัวน็อตใต้ฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนยังสวยเรียบร้อยเลยต้องบอกว่าคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะรถที่อยู่กรุงเทพส่วนใหญ่เป็นรถที่ผมใช้อยู่ขับไปขับมาแล้วก็ไม่ได้ชงอ่ะพูดง่ายๆรถเพิ่งเข้านะอย่างน็อตฝากระโปรงเนี่ยนะครับ น็อตฝากระโปรงนี่ยังไม่เคยขยับเลยนะบอกให้เห็นแล้วว่ารถคันนี้อย่าว่าแต่ชนเลยแค่ทำสีฝากระโปรงหน้ายังไม่ได้ทำเลยนะครับโช้คนะตัวนี้เป็นไฮดรอลิกนะครับเฟิดนิดหนึ่งฝั่งโน้นนะฮะเดี๋ยวถ้า ทำความสะอาดหรือว่าหล่อลื่นนิดนึงก็จะเงียบนะครับฝากระโปรงห้องเครื่องนะไฮไลท์เขาอยู่ตรงนี้นะฮะ V8 D4D นะ Double O Head Camshaft 8 สูบ 32 วาล์วนะครับ ตัวนี้เป็นไฮไลท์เป็นจุดขายของเขาเลยเพราะว่าเทคโนโลยีเครื่องยนต์ตัวนี้ต้องบอกว่าดีเซล 8 สูบนี้นะแรงม้าให้มาถึง 286 แรงม้านะครับแรงม้าถือว่าเหลือเฟือเลยนะกับ top speed ทะลุ 200 นะครับเขาเคลมไว้ที่ 208 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและที่สำคัญนะครับ คันนี้เขาเคลมไว้อยู่ประมาณ 10 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับและหลายท่านอาจจะบอกว่าทำไมเครื่องตั้ง 4,608 ซีซีนะ 4,500 4,600 เนี่ย มันจะได้เหลือ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะ Fortuner ก็ยัง 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต้องบอกว่าเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเหมือนผมเคยใช้อย่าง ตัว VX 100นะ5 speed ก็ยังได้ 10 กิโลเมตรนะครับ 10 กิโลเมตรต่อลิตรโทษทีนะฮะไม่ใช่ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 10 กิโลเมตรต่อลิตรเพราะฉะนั้นเองเทคโนโลยีตัวนี้ผมมองว่า VX 200 ก็ไม่แปลกถ้าจะได้ประมาณ 10 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ขนาด VX 80 ที่ใช้ประจำก็อยู่ประมาณ 5-6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับเทคโนโลยีตัวนี้ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ทันสมัยมากๆนะครับ 286 แรงม้า 3,600 รอบต่อนาทีนะแรงบิดมหาศาลเลยนะ650 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,800 รอบต่อนาทีต้องบอกว่าพวกนี้นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อ full time อยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญนะคันนี้ได้มาแล้วสิ่งแรกเลยที่ต้องไปทำที่ทำมานะก็คือยางนะครับไปเปลี่ยนใหม่นะยาง BF Goodrich นะเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับขอบ 20 รุ่นท็อปสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับคือรุ่นนี้จะมีตั้งแต่แม็กขอบ 17 18 นะครับไอตัวนี้เลยนะฮะคันนี้เลย 28555 ขอบ 20 นะครับยางเพิ่งเปลี่ยนมาวิ่งไม่น่าจะถึง 500 กิโลนะ KO2 BF Goodrich นะครับเส้น 12,500 บาทนะรวมยางเปลี่ยนไป 4 เส้นก็ 50,000 ละนะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าท่านใดสนใจนะ คันนี้ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ สีเนียนรอบคัน เบาะไฟฟ้า Airbag รุ่นนี้มีทั้งหมดอยู่ 14 จุดนะครับ Airbag มี 14 จุดมี Airbag คู่หน้า Airbag รอบคันม่าน Airbag รวมไปถึง Airbag อยู่ที่หัวเข่าที่เป็น จุดที่คนขับรถนะครับให้ความปลอดภัยของผู้ขับขี่ safety เป็นอย่างดีเลยนะมาดูที่ห้องโดยสาร อนุญาตเอากระจกขึ้นนิดนึงนะเพราะดีเซลก็จะมีเสียงเครื่องนิดนึงต้องบอกว่ารุ่นนี้เองเนี่ยเขา ออกแบบมานะครับให้ เก็บเสียงนะครับให้เก็บเสียง ห้องเครื่องรวมถึงช่วงล่างนะครับให้มีการ ให้เสียงมันเงียบลงครับพูดง่ายเขามีระบบที่ต้องบอกสุดยอดของ Toyota ที่ใส่ในตัวนี้มาดูที่ ข้างหน้าก่อนแล้วกันพวงมาลัยตัวนี้ปรับสูงต่ำไฟฟ้านะครับปรับสูงได้นะครับยืดหดได้นะครับเพราะต้องบอกว่าบางคน แขนยาวขายาวปรับให้กระชับพอดีนะครับทำให้ ในการขับขี่นะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่หรือการควบคุมพวงมาลัยนี้ทำให้ แม่นยำมากยิ่งขึ้นและพวงมาลัยตัวนี้เป็นระบบพวงมาลัยที่ควบคุมน้ำหนักนะครับตามความเร็วตามรอบเครื่องยนต์ทำให้เราควบคุมรถได้มั่นคงได้เสถียรได้แม่นมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นออปชันหนึ่งที่ Toyota ให้มาต้องบอกว่าภายในนะครับพวงมาลัยถ้าใช้เยอะๆนะสังเกตง่ายๆตรงด้ายต่อตรงนี้นะครับถ้าขับใช้เยอะๆ 3-4 แสนโลพวงมาลัยมันก็จะทะลุนะครับตรงนี้เพราะเราจับบ่อยๆแต่คันนี้เหมือนที่ผมเรียนตั้งแต่เริ่มต้นว่าไมล์แค่ 106,426 เป็นไมล์นะครับท่านผู้ชมครับเป็นไมล์ไม่ใช่เป็นกิโลเมตรนะครับเพราะคันนี้ประกอบที่UK คืออังกฤษนะครับพวงมาลัยขวานำเข้าทั้งคันแบบ32รถพวกนี้ไม่ใช่ประกอบไทยแน่นอนราคาถึงรวมถึงภาษีแล้วถึงค่อนข้างจะแพงไปเยอะๆมากๆถึง7ล้านบาทซึ่งตอนนี้เองต้องบอกว่าถ้าเป็น VX 200 ในโฉมปัจจุบันรุ่นท็อปอย่างนี้นะครับขายอยู่ประมาณ9ล้านบาทนะครับเห็นวางขายอยู่ที่ 8,990,000 บาทนะครับถ้าเราอยากซื้อรถสักคันที่ save ลงมาผมบอกว่าคันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเพราะผมบอกแล้วว่าราคาหายไปประมาณครึ่งหนึ่ง กับรถที่ โครงสร้างเดิมๆนะครับผมเองก็เป็นคนที่ชอบเปลี่ยนรถแต่ถ้าจะเปลี่ยนรถใหม่แล้วขาดทุนทีหนึ่งหลายล้านเราก็รู้สึกว่าเราใช้รถเยอะเรามีรถเยอะเราอยากจะเปลี่ยนคันใหม่เรื่อยๆแต่ให้ขาดทุนเยอะเราก็ไม่ไหวเพราะเราไม่ได้มีเงินเยอะแยะขนาดนั้นนะครับโอเคมาต่อที่ ออปชันนอกจากพวงมาลัยปรับสูงต่ำแล้วนะครับ โหมด เครื่องเสียงนะครับโหมด โทรศัพท์บลูทูธเนี่ยมีครบสำหรับตัวนี้นะครับตัว Cruise Control นะครับทุกอย่างมีให้ครบเกียร์ตัวนี้นะครับเหมือนที่ผมเรียนนะครับว่าเป็นเกียร์6 speed นะครับ6 speed ก็ถือว่า เป็นเกียร์ที่ค่อนข้างจะทันสมัยนะครับเพราะรุ่นใหม่ๆเองเนี่ย Fortuner เองรุ่นใหม่ก็6 speed นะครับรุ่นล่าสุดทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีใหม่ๆเขานำมาใช้ตัวนี้รวมไปถึงระบบแอร์นะครับที่สามารถ แยกแอร์ด้านหน้าด้านหลังนะครับก็สามารถ control ให้ แยกแอร์ได้นะครับ เดี๋ยวนะครับ โอเคให้พอดี หรือปรับเป็นอัตโนมัติก็ได้นะครับ เพราะนั้นเองระบบระบายความร้อนตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับแอร์มีตอนหน้าตอนหลังนะครับ ซึ่งทำให้การเย็นอย่างทั่วถึงรวมไปถึงนะครับ Navigator นะครับ Navigator ต้องบอกว่าตัวนี้เขาไม่ support ใน Map Data ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นรถที่Map Data เขาอยู่ที่อังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นเองนี่คือจอที่เป็น UK นะครับ แต่เขาไม่อยากให้ไปดัดแปลงนะครับ เพราะตัวนี้หน้าจอตรงนี้มันเป็น ควบคุมทุกอย่างรวมถึงแอร์รวมถึงเครื่องเสียงไปด้วยนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ภายในใหม่มากนะ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนต่อมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนจะได้มองเห็นด้านหน้าด้วยนะครับ ต้องบอกว่านะครับ หน้าจอนะ option ต่างๆ FM AM ทุกอย่างมีให้ครบเลยนะครับ แต่จุดที่เป็น จุด ที่ต้องบอกว่าโตโยต้าเขามีเอกลักษณ์ในเรื่องการขับเคลื่อนสี่ล้อนี่คือเป็นระบบที่สำคัญมากนะครับ ตัวนี้เองคือระบบลงเขานะครับ ระบบลงเขานะครับในทางที่เป็นออฟโรดพูดง่ายๆนะครับ สามารถปรับนะครับ speed ให้ลงเขาใช้ Engine Brake นะฮะในการขึ้นเขาลงเขาให้มันช้าได้ 3 ระดับเลยนะครับ speed 1 2 3 นะครับ เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะฮะเราจะใช้ Engine Brake ในการขึ้นเขาลงเขา ต้องบอกว่า รถรุ่นนี้เป็นขับ4 full time อยู่แล้วนะครับ4 High ตัวนี้นะครับก็คือขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ4 High นะครับแล้วก็4 Low นี่เวลาติดหล่มหรือว่าต้องการที่ต้องใช้แรงบิด สูงๆนะครับ ความเร็วไม่สูงมากก็จะใช้ตรงที่4 Low นะครับ เวลาเรากดคือถ้าดังติดๆหรือไฟกระพริบแสดงว่ายังไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าทำงานปุ๊บไฟก็ต้อง ไม่กระพริบแล้วก็ไม่มีเสียงดังนะครับ นี่คือ 4 Low นะครับ ต่อไปคือตัวนะครับ ตัวนี้คือ speed นะครับ ตัวนี้คือ ปรับสูงต่ำนะครับ ระบบ AHC ปรับสูงต่ำในทางที่เป็นออฟโรดนะครับ เราต้องการ ปีนไต่หรือว่าน้ำท่วมกันแล้วแต่เราต้องการรถให้สูงขึ้นเราก็สามารถยกให้สูงขึ้น หรือเวลาเราเข้าห้างนะครับ รถบางคันเนี่ยเป็นปัญหานะผมเคยเข้าห้างอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์บางจุดที่มันต่ำเราก็สามารถโหลดรถให้ต่ำลงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเองนี่คือ option ที่โตโยต้ามี ต้องบอกว่าระบบรุ่นนี้เป็นระบบ ไฮดรอลิกนะครับช่วงล่างไฮดรอลิกคือที่เขากลัวคือตุ้มนะครับ ตุ้มที่เปลี่ยนแพงนะครับ แต่ผมบอกว่าเรื่อง maintenance เรื่องนี้ผมเราทำในVX 100มาค่อนข้างจะเยอะแล้วไม่ได้กลัวกับตรงนี้ จุดต่อมานะครับ นอกจาก ขึ้นเขาลงเขานะครับ ปรับสูงต่ำแล้วเรายังมีปรับความนิ่มนี่คือจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้ปรับแข็งนิ่มเหล็กกันโคลงได้นะ comfort ก็คือนิ่มนะครับนิ่มสบายนะครับ step ต่อมาคือ step กลางคือ step manual นะครับแล้วก็ step สุดท้ายคือ step sport นะครับเวลา step sport ที่โช้คก็จะปรับแข็งขึ้นทำให้เรามั่นใจในความเร็วสูงๆรถไม่โยนนะพูดง่ายๆเมื่อวานก็ทดสอบแล้วนะครับขึ้นทางด่วนแล้วลองระหว่าง comfort ระหว่างสปอร์ตก็มีความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นเองนี่คือจุดเด็ดจุดขายที่โตโยต้าเขาทำมาให้ แล้วก็รวมไปถึงนะครับปุ่ม power นะครับ power ECT ตัวนี้นะครับเพิ่มอัตราเร่ง ตัด รอบนี้ที่สูงขึ้นทำให้เราเร่งลากได้ยาวมากขึ้น แต่ต้องบอกว่าขับสนุกมากๆสำหรับ V8 ขับเคลื่อนระบบช่วงล่างที่ปรับสูงต่ำแล้วนะครับ เรายังมีนะตรงกลางเนี้ยนะครับ ถ้าเป็น VX 100เราจะเห็นเป็นกล่องนะครับ เป็นกล่องที่เป็นตู้เย็นนะครับ หรือ VX 80ก็แล้วแต่ ตัวนี้คันนี้ไม่มีตู้เย็นนะครับ เป็นกล่องอยู่ 3 ชั้น ชั้นที่1นะครับ วางของวางกระเป๋าวางเงินได้ ชั้นที่ 2 ยกขึ้นมานะครับ ก็วางของวางอะไรได้อีกนะครับ ชั้นที่ 3 ครับ ตัวนี้ยกขึ้นนะครับ ใส่เครื่องดื่มใส่กล่องใส่อะไรได้หมดเลย นี่คือ option ที่เขาให้มาค่อนข้างจะละเอียดพิถีพิถันให้มาเยอะเหลือเกิน 3 ชั้นครับท่านผู้ชมครับนะเก็บของได้จุใจเลยนะครับอีกจุดหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกก็คือตัวซันรูฟนะครับตัวซันรูฟ ผมขอนี่ยกขึ้นนะครับ โอเคเอาลงนะครับหรือแม้แต่เปิดเลยก็ได้ นี่คือซันรูฟที่VX 200นะครับให้มาอีกจุดหนึ่งนะครับ เปิดระบายอากาศได้นะครับ อากาศดีๆนี่ก็สามารถเปิดซันรูฟได้ หรือเพิ่มแสงในการที่ เปิดแผ่นปิดแสงด้านล่างก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูในเรื่องของการยกสูงต่ำว่าระบบปรับสูงต่ำ AHC ยังสมบูรณ์ไหม เดี๋ยวจะยกให้ดูนะถ่ายข้างๆ จะได้เห็นชัดเจนเลยนะครับปิดประตูเข้ามาเลยนะครับ ผมจะยกตอนนี้อยู่ในตำแหน่งที่ เขาจะบอกหมดเลยนะครับว่าประตูท้ายไอประตูด้านไหนเปิดไม่สนิทเขาจะบอกขึ้นหน้าจอให้เรารู้นะครับว่า ประตูไหนไม่สนิทนะครับเพื่อความปลอดภัยโอเคผมจะลดลงกันแล้วกันนะครับนะฮะเวลาลดลงนะครับ เวลาเข้าห้างนะครับเหมือนที่ผมบอกว่าเวลาเข้าห้างลดลงก็สามารถลดลงได้นะครับ สามารถปรับได้ 3 ระดับนี่คือระดับที่ต่ำสุดแล้วนะครับ ระดับต่อมานะครับคือระดับ standard นะครับ ต้องบอกว่าเวลาเราวิ่งในความเร็วนะครับรถเขาก็จะ ปรับลงมาเองนะถ้ารถมันสูงนะฮะเขาก็จะปรับให้ลงตาม ความเหมาะสมในความเร็วครับ แล้วสูงสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับตำแหน่งสูงสุดให้นี่คือสูงสุดนะฮะเวลาเราไปลุยในพื้นที่ ทุรกันดารนะครับ หรือปีนป่ายก็แล้วแต่ หรือพื้นที่ที่ต้องการให้รถสูงน้ำท่วมอะไรเงี้ยนะครับ เราก็สามารถ ปรับขึ้นได้ ซึ่งถ้าเป็นรถMPV ทั่วไป option ตัวนี้จะไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเอง โตโยต้าเนี่ยเป็นจุดขายของเขาเลยนะครับในระบบ AHC นะครับตัวนี้ high นะกำลังปรับอยู่เพราะตัวนี้จะใช้แรงดันน้ำมันนะครับเพื่อไปดันโช้คให้รถปรับสูงขึ้นนะนี่คือสูงสุด นะครับนี่คือตำแหน่งสูงสุด นะครับก็ถือว่าสูงขึ้นมาทำให้ทัศนวิสัยในการมองดีขึ้นเดี๋ยวจะเอาลงต่ำอีกครั้งหนึ่งนะนี่คือสูงสุดนะครับจะเห็นว่าระหว่างห่างจากล้อนะครับค่อนข้างจะสูงลุยทางที่เป็นทุรกันดารได้เป็นอย่างดีนะฮะเดี๋ยวจะเอาลงนะครับทีนี้นะครับจะแสดงเห็นว่าระบบต่างๆยังใช้งานได้สมบูรณ์นะฮะหน้าลงปุ๊บตามด้วยหลังลงนะครับ เอาขึ้นใหม่นะฮะเดี๋ยวจะได้เห็นนะครับว่า ระบบ AHC ของ Toyota ที่ให้มานะครับ ในการปรับสูงต่ำเนี่ยยังใช้งานได้สมบูรณ์เลยนะครับ ในกำลังยกขึ้นแล้วครับด้านหน้านะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับ รถ SUV นะครับก็คือว่าเราสามารถมองเห็นได้ สูงสุดแล้วฮะอันนี้เอาลงนะฮะโอเค นี่ลงอยู่ในระดับมาตรฐานนะครับมาตรฐานหรือจะลงต่ำกว่านี้อีกก็ได้เห็นไหมฮะ3ระดับเลยนะครับนี่คือ ผมว่าตัวอื่นนี่ไม่มี นะครับที่ควบคุมพวงมาลัยนะครับ และระบบที่ผมพูดให้ไปคือระบบ DAC ช่วยในการขึ้นเขาลงเขานะครับทำให้ออปชั่นของ Toyota ผมไล่ไม่หมดจริงๆนะครับเพราะว่าเยอะมากๆต้องบอกว่าคันหนึ่ง7 ล้านกว่าเขาใส่มาให้ครบเลยนะครับแล้วตัวนี้คันค่อนข้างจะใหญ่นะ ประตูหลังมาต่อเลยนะครับ ต้องขออภัยนะบางทีถ้าพูด สับสนไปบ้างเพราะดีเซลเนี่ยผมก็เพิ่งได้ซื้อมานะครับก็ถือว่า ขับดีมากๆประตูหลังเปิดธรรมดานะครับไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ เปิดธรรมดา นะครับ ประตูหลังแล้วก็สิ่งที่ผมชอบเขาพิถีพิถันในการทำก็คือว่าตัวนี้นะครับมือเปิดพับเบาะแถวที่3นะฮะดึงมาฮะแล้วก็ปล่อยลงไปตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับเป็นแม่เหล็ก เวลาเรายกเบาะขึ้นก็ง่ายๆเลย มันจะดูดเข้าไปด้านข้างนะครับ เวลาเราต้องการพื้นที่ ดึงก่อนนะฮะดึงแล้ว นะฮะแม่เหล็กดูดไว้นะครับ เวลานั้นก็ยกขึ้นแล้วก็จะล็อกด้านข้างเห็นนะครับง่ายๆเวลาเรา พื้นที่ก็จะกว้างขวางขึ้นเวลาเราจะใช้ พื้นที่ด้านหลังใส่ของนะครับก็จะมีพื้นที่มากขึ้นแล้วก็สามารถพับเบาะได้อีกนะแถวที่2แล้วก็จุดต่อมาเวลาเราจะเอาลงก็คือดึงด้านข้างนะครับแล้วก็กดลงมาเลย นะครับแล้วก็ดึงด้านหลังนะครับ เพราะถ้าเราไปดึงข้างบนเนี่ยแขนไม่ถึงแน่ๆเพราะรถคันใหญ่มากนะฮะเราก็ล็อกตัวนี้ไว้นะครับแค่นี้เองหัวเบาะก็สามารถยกขึ้นได้อีกนะครับเอาพับไว้นะครับจะได้มองเห็นชัดสำหรับผู้โดยสารคนขับรถนะครับ ตัวนี้ถ้ามันล็อกโอเคมันจะล็อกนะฮะต้องดึงตัวนี้ก่อนปลดล็อกแล้วก็ปล่อยลงมา ดึงด้านหลังขึ้นมาปุ๊บพอดีเลยนะครับ โอเคตัวนี้ติดไว้นะครับนี่คือด้านหลังใช้งานไม่ยุ่งยากสะดวกสบาย นะครับ แผ่นปิด ข้างบนนะครับปิดมาไม่ใช่ไฟฟ้านะครับพื้นที่เดี๋ยวนิดนึงลองเปิดอีกนิดนึงเป็นโช้คนะฮะเป็นโช้คไฟฟ้า เป็นโช้คไฮดรอลิกเท่าที่นะครับก็180น่าจะยืนได้นะครับแต่ถ้าคนตัวเล็กจะถึงไหมนะก็ต้องนิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าในระดับที่ใช้งานได้เป็นอย่างดีและอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ คือตัว ที่วางแก้วด้านหลังนะครับดึงลงมานะครับ วางลงมาเป็นที่เท้าแขนได้เป็นที่วางแก้วได้นะครับเพราะฉะนั้นแก้วกาแฟ2ใบอ๋อตัวนี้ตัวล็อกหลุดนะฮะเดี๋ยวจัดการให้นะครับสามารถเป็นที่วางแก้วนะครับ ผู้โดยสารตอนหลังนะครับเท้าแขนได้ก็ได้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอคือว่าคันนี้นะครับเป็นจอ DVD 3 จอนะครับมีจอด้านหลังนะครับอยู่หัวเบาะหลังคนขับและผู้โดยสารตอนหน้าและรวมไปถึงจอด้านหน้าด้วยนะครับนี่คือออปชันที่ต้องบอกว่าคันนี้ให้มาครบให้มาเต็ม นะครับรวมไปถึงแอร์ด้านหลังที่ผู้โดยสารตอนหลังสามารถนะครับปรับนะครับพัดลม speed พัดลมปรับอุณหภูมิรวมไปถึง อุ่นนะครับ แอร์อะไรอ่ะอุ่นเบาะพูดง่ายๆนะครับเป่าเบาะให้ร้อนได้นะครับเพิ่มลดอุณหภูมิได้สำหรับเมืองหนาวต้องบอกว่าบางทีมีความจำเป็นนะฮะเวลาเราไปประเทศที่หนาวๆเขาก็เลยต้องใช้ว่าให้อากาศข้างในอบอุ่นขึ้นมานะครับนี่คือรายละเอียดนะครับที่นำเสนอให้ท่านทราบนะครับสงสัยสอบถามประเด็นไหนนะครับสอบถามคอมเมนต์ด้าน ล่างคลิปมาได้ผมจะหาข้อมูลมาให้ เพื่อนๆได้ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ภายในนี่ใหม่มากเบาะสีเบจนะครับ อีกจุดหนึ่งนะที่อยากจะฝากท่านผู้ชมนะฮะฝากเพื่อนๆนิดหนึ่งถ้ารถใช้งานเยอะจุดนี้ครับ ยางยืดอยู่หลังเบาะนะครับถ้าใช้เยอะๆนะฮะใส่ของเยอะๆบางคนเนี่ยใส่ขวดนมขวดน้ำโอกาสที่ขาดโอกาสที่หลุดลุ่ยตัวนี้ก็มีแต่คันนี้ต้องบอกว่าใหม่มากๆทั้ง หน้าขวาและก็หน้าซ้ายนะครับ ใหม่มากนะฮะ ลำโพง JBL นะฮะรอบคันเลยนะครับเครื่องเสียงนี่ก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวสำหรับ Land Cruiser VX 200 คันนี้แอร์นะเหมือนที่ผมบอก เริ่มต้นว่าแอร์ตอนหน้านะครับแอร์ผู้โดยสารตอนหลังรวมไปถึงแอร์หลังคานะครับ นี่แอร์หลังคาตรงนี้รวมถึงผู้โดยสารตอนที่ 3 ก็มีแอร์เพราะฉะนั้นเองเรื่อง ทุกจุดนะผมบอกว่า VX 200 ให้มาครบทั้งเรื่องออปชั่นช่วงล่างเครื่องยนต์ ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันรวมไปถึงความสะดวกสบายของผู้โดยสารทุกๆคน 7 ที่นั่งที่นั่งอยู่ในรถคันนี้และที่สำคัญเรื่องความปลอดภัยนะครับโครงสร้างตัวถังโครงสร้างแชสซีที่ออกแบบมาเพื่อความแข็งแรงคันก็ใหญ่ความปลอดภัยก็เยอะต้องบอกว่าคันนี้คุ้มมากๆนะครับ ครับ สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับท่านที่ต้องการรถ SUV นะครับ King of Off-road ที่ออปชั่นเต็มๆ สมรรถนะ พูดง่ายครบที่สุดแล้วสำหรับรถที่มีใช้ในบ้านเรานะครับ ต้องบอกว่า VX 200 นี่นะครับรถใหม่ในราคา 7,190,000 บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขายอยู่ที่ 3,590,000 บาทเท่านั้น 3,590,000 บาท ครึ่งหนึ่งของ 7 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเองถ้าท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของรถสวยๆเดิมๆออปชั่นครบๆประหยัดไปครึ่งหนึ่งขอแนะนำคันนี้เลยนะที่ผมถืออยู่ในมือก็คือทะเบียนรถนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นรถมือเดียวเลย จดวันที่ 4 พฤษภา 2553 เป็นรถมือเดียว ต้องบอกว่าใครหาอยู่นะคันนี้ ต้องบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับ VX 200 ต้องขออนุญาตนะครับเจ้าของรถนะ เพราะว่าคันนี้เจ้าของใช้มาดีจริง ๆ แล้วก็เป็นรถที่ผมว่าใครได้เป็นเจ้าของนะไม่ผิดหวังแน่นอน